ตัว oh, สบายดีพี่น้องมาเด้มาเกี่ยวเขาขอใครเด้อมันในร่องแต่เศ้าเด้อมดน้ำหมอกลงหลายหลายแต่ว่าสิเหลือเกี่ยวเนี่ยเขาไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบ้าดเนี่ยนัก,ก,นกอยู่ฟูกกันนักอยู่ฟูกันนักนักเบิดแล้วทังเนีน่ย,ยพี่น้อง lượm kèo này bờ mặt nha. nhầy rồi bà buồn ăn ăn lục trạng nha buồn phải kéo ăn lông lông tại sao quên thì phải đây phải nọ ở đây cái lau mình mượn lông tại ชีมคงคลชีมงคลมึงมองสาไวไอ้บนชีมงคลแหละ <c oughs> ปุ่นเกียวไล่ลเตอไปเด้อหมอกมันนี่หมอกมมมออกปุตกอ่ะเสจอพรานเขาเอกมันนี่ก็ชีปุ๊บตกหรอวะมาพี่น้อง เกี่ยวเห็นเบิร์นฉันมาฉันมาห้าคนเป็นยังได้สุดเพินมเลมาเดินไปนอกเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาขุดชุดคักบ่ทานบ่เกี่ยวเขาง้ามได้เขาคอยง้ามเติบได้มาเด้อมาเกี่ยวเขาเธอคอยนี่ย ได้วะก็ได้หน,หนาก็่อหนาได้ข่าก็ฝาข่าได้คนเบิงหมาเขาค่ะน้าที่นอปีนได้และช่อง่อยชอบพอไดคายอยู่จังหลดได้ใครสิจังเขาใหม่ ไปชีไปให้เลยนะหาชีโลกนนี้ยัอยังเรืองๆรังคือมันคือออกมาเลยๆวงกลมเรืองเรืองหน้ากับมลาเดกพี่น้องเอ้ยพอได้กินในอย่าง

ตะหม่เดียวคารเรื่อ,องอาคาก่าอ,าอมาตัางไว้มนะีเสียไว้มันสิดเบิ่ง้ียวเียวโเียัยงเียวได้พี่นออ้องอ้โมเมนยังเขียวดอกบนท่านทองบนท่านทองก็มี นักข่าเกี่ยวมัดมัดเรื่อยๆได้สนตกแต่มันบกขานกูกูประธานมันกะแค่แนมีเกี่ยวว่างบ่ไรกูประัานเรบกลบน้ำเบิดเกี๋ยว่ มวนได้พี่น้อนก็แทวบานขอ,อย่างนี่ค่ะย่างเกี่ยวขาวนี่เหย่างดำนี่บ่มมวนเป็นได้ย่างเกี่ยวนี่งมวนมวนแดดจนเผาติด<ำ>พ่นกันจนว่า,านอนมันแดดออกนี่ <c oughs> โว้จะสิเป็นลบก็ไดพ่นกับแรนกูน้่งกับพวกท่าน <c oughs> ไว้ดอกเกี่ยวไปทานเยอะเลยพี่น้องเบิ่งมัดเขามัดน้ำเป็นเบิ่งกล้องอัน <c oughs> ตากละองอันด้วยให้งามกว่านี้คุณเทพ

anh ta này côn gì cả, bị chó, một nó, anh cho xe kho vào nhé wow quá là đẹp, trước đó anh ta เบื้งุปให้เบิ้งมาค่ะ คุณเดาถ่ยายอาลูกคุณนะฮะหยังถ่ายเจา้าน้ามอย่่ะคุณคอขอคอยใหมน่นะคุณนี่แจ้งหน้าบ่ะ นนตื่นเชียงนางตื่น,นป่ะเกี่ยวข่าวพี่น้องเกี่ยวข่าวเนี่ยเพื่อจะได้กินข่าวดิบเบิ้บรินายคืออาจจะเอาเงินไปสื่อเด้อ กี่เคียวได้พี่น้องนะเกยเียวแล้วย่างเนี่นเนี่ยบอก่ท่านแล้วได้เลยเออจะมากว่าลบมากค,คนคนขึ้นแล้วก็ไม่ได้อเองนี่ไป็นก้องไปเมียนไว้ย่างดิก็เมียนแล้วว่าเชิดดีๆแล้วเนี่ยย่างก็ไปเขาจักอีกเนี่ยมันมุนนี่เลยบัดอันบอกขึ้อันข้างอัน เมื่อพรยเยได้พี่น้องอเลยออาดบบพลออกพูดดพูดตั้ใหาหนาเลยเอาแต่มาขืนเาละาครี้ข้างนี้มีแล้วนี่โอ้นี่เกี่ยวยังสีดนี่